สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับนะครับเหตุการณ์ความวุ่นวายทางการเมืองที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมานั้นจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะหาผู้ที่รับผิดชอบกับความตายของประชาชน เก้าสิบแปด ศพและบาดเจ็บกว่า สองพัน คนได้นะครับซึ่งเรื่องนี้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ นั้นก็กำลังที่จะดำเนินการสอบสวนและก็หาสาเหตุของการสูญเสียที่เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะครับแต่เนื่องจากว่าอธิบดี ดี เอส ไอ นะครับในสมัยนั้นและปัจจุบันนี้เป็นบุคคลคนเดียวกันเพราะฉะนั้นจึงเกิดการวิพากษ์วิจารณ์มากนะครับว่าคุณธาริตเพ็งดิษฐ์นั้นมีการทำหน้าที่ในการที่จะสอบหาข้อเท็จจริงอย่างเป็นกลางเป็นธรรมแค่ไหนเมื่อฟ้าเปลี่ยนสีการเมืองเปลี่ยนขั้วคุณธาริตเพ็งดิษฐ์ได้มีการเปลี่ยนจุดยืนหรือไม่อย่างไรนะครับรายการฟันธงคืนนี้เราจะมาตรวจสอบจุดยืนของการทำหน้าที่ของ ดี เอส ไอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณธาริตเพ็งดิษฐ์นะครับว่าสามารถที่จะรักษาความเป็นกลางและรักษาความเป็นข้าราชการมืออาชีพเอาไว้ได้นะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาพูดคุยกับคุณธาริตเพ็งดิษฐ์กันครับ และแน่นอนครับแขกรับเชิญของเราในคืนนี้ก็คือคุณธาริตเพ็งดิษฐ์นะครับอธิบดี ดี เอส ไอ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณจอมครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับเหมือนเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาเพื่อที่จะ
สวัสดีครับ
คำตั้งคำถามหรือแสดงความคิดเห็นรวมทั้งฟันธงนะครับว่าจุดยืนของคุณธาริตเพ็งดิษฐ์หรือว่า ดี เอส ไอ นั้นมีความเป็นกลางในการสอบสวนคดีที่เกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรรวมทั้งเรื่องของคดี เก้าสิบแปด ศพสุดท้ายจะสามารถที่จะหาผู้กระทำผิดมาลงโทษได้หรือไม่นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง ห้านะครับศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง ห้าหรือว่า เอส เอ็ม เอส ที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับบางคำถามเราจะคัดเลือกออกมาเพื่อที่จะมาถามท่านอธิบดีด้วยเช่นกันนะครับหลายฝ่ายนะครับทั้งประชาธิปัตย์เพื่อไทยหรือแม้แต่นปชนะครับ
ครับ
สงสัยในท่าทีของท่านมากในช่วงที่ผ่านมานะครับว่ายังคงมีจุดยืนเหมือนเดิมหรือไม่หรือว่าเมื่อมีการเปลี่ยนขั้วรัฐบาลตอนนี้ธาริตเพ็งดิษฐ์ยังคงเป็นธาริตเพ็งดิษฐ์อยู่ไหมครับหรือธาริตเปลี่ยนสีไปเสียแล้ว <laughs> ครับ
เอ่อเปลี่ยนสีหรือไม่เนี่ยนะครับ ผมก็ยืนยันมาตลอดว่า ก็ก็มีอยู่สีเดียวนะครับ
ครับ
ก็คงเป็นสีราชการ
ครับ
ตัวนายธาริตจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็คงค่อนข้างจะพูดยากจะว่าก็พูดถึงตัวเองก็ก็ลำบากนะครับแต่ผมว่าไม่สำคัญนะนายธาริตจะเป็นอะไรมันสำคัญที่องค์กร
ครับ แต่ว่าการปฏิบัติหน้าที่อ่า
สำคัญที่องค์กร ดี เอส ไอ เป็นองค์กรไม่ใช่ของใคร
ครับ
นะครับเป็นองค์กรของชาติบ้านเมืองนะครับและเราก็เป็นหน่วยรักษากฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นจุดยืนที่สำคัญเนี่ย เราพูดจากันตลอด
ครับ
ในหมู่คนทำงานด้วยกันของ ดี เอส ไอ เนี่ยว่าเราต้องทำงานอย่างมืออาชีพนะครับถามว่าอาชีพอะไรอาชีพของเราก็คืออาชีพเป็นผู้รักษากฎหมาย
ครับ
นะครับการรักษากฎหมายที่ดีที่สุดก็คือการรักษาความเป็นธรรม ซึ่งในระบบการรักษาความเป็นธรรมเนี่ย keyword หรือคำพูดที่เข้าใจง่ายที่สุดก็คือการทำงานอย่างตรงไปตรงมานะครับตรงตามอะไรก็คือตรงตามข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย
ครับ อืม
บ้านเรา เหมือนต่างต่างประเทศนะครับเราอยู่กันด้วยความผาสุกเนี่ยเพราะเรามีกฎหมายที่ดีนะครับแล้วก็บ้านเราก็มีกฎหมายที่ดีเพราะฉะนั้นไม่มีวิธีอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขอะไรดีเท่ากับการรักษากฎหมาย
ครับ ครับ
แล้วก็หน่วยของเราก็เป็นหน่วยหนึ่งที่มีหน้าที่ในการรักษากฎหมาย
อืม ครับ
ก็ยืนยันครับว่าจุดยืนของเราไม่ได้เปลี่ยนแปลง
ครับ
นะครับองค์กรเรายังคงพยายามที่จะ รักษาความเป็นธรรมนะครับแล้วก็ทำงานตรงไปตรงมาเพื่อ
ครับ อืม
ความเป็นมืออาชีพของอาชีพราชการ
ครับอย่างอย่างข้อมูลหรือข้อเท็จจริงจากการทำหน้าที่ของของ ดี เอส ไอ ในยุคที่เป็นส่วนหนึ่งของสอชที่ท่านเป็นกรรมการอะไรอยู่ด้วยเนี่ย
ครับ ครับ
ข้อมูลในเรื่องของการการ ดำเนินการการค้นหาผู้บาดเจ็บเสียชีวิตอะไรต่างๆสาเหตุที่มีการค้นพบในเหตุนั้นเนี่ยก็คือว่า ตอนนั้นออกมาก็ดูเหมือนว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่รัฐใช่ไหมก็ว่าเป็นการทำให้เกิดการเสียชีวิตในช่วงของเหตุการณ์ที่ผ่านมาแต่พอ
ไม่ได้ครับเดี๋ยวต้องไล่เรียงอย่างนี้นะครับว่าเรื่องเหตุการณ์ความไม่สงบใน
ครับ
เมษาพฤษภาเนี่ย
เมษาพฤษภา
ก่อนอื่นต้องคุยในบริบทกันว่ามันไม่ได้มีใครชั่วร้ายนะฮะ
อือฮึ
มันทุกคนเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้และในที่สุดอาจจะต้องรับผิดรับโทษรับทันเนี่ย พื้นฐานเนี่ยไม่ได้มาจากการเป็นอาชญากรรมที่ชั่วร้ายแต่ว่าความขัดแย้งมันก่อตัวรุนแรงจนถึงกับต้องมีเหตุแห่งการสูญเสีย
ครับ
นะครับและการสูญเสียในที่นั้นมันก็มีสองกลุ่มใหญ่ๆก็คือกลุ่มนปช ซึ่งก็นปชส่วนมากเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ก็เป็นลุงป้าน้าอาที่รักความยุติธรรมก็มาเรียกร้องกันก็เป็นส่วนหนึ่งมันก็จะมีอยู่ส่วนหนึ่งที่เราเรียกว่าพวก
อือฮึ
hardcore เนี่ยซึ่งทำอะไรล้ำเส้นของกฎหมาย
ครับ
นะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนเจ้าหน้าที่บ้านเมืองซึ่งก็มีหน้าที่ต้องเข้าไปจัดการแก้ปัญหาซึ่งก็อาจจะมีบางส่วนที่ล้ำเส้นเข้าไป
อืม
กระทบกับความไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ครับ
มันก็มีสองส่วนนะครับ ดี เอส ไอ เนี่ยดูเหมือนโดยเฉพาะตัวในธาริตเนี่ยก็ดูจะมีบทบาทในสอช
ครับ
แต่จริงๆแล้วบทบาทของ ดี เอส ไอ ในสอชเนี่ยไม่ใช่บทบาทของการไปแก้ปัญหาเรื่องการชุมนุม
อือฮึ อืม
แต่เราเข้าไปรับผิดชอบในเรื่องของคดีพิเศษ
ครับ
นะครับขณะนั้นเนี่ย การกระทำความผิดเนี่ยซึ่งต่างคนต่างผิด
อือฮึ
นะครับมันก็ พูดง่ายๆครับสาดโคลนเข้ากันเนี่ยมันก็ผิดด้วยกันทั้งนั้นแหละนะครับ
อืม แต่คำพูดต่างคนต่างผิดไม่ได้ถูกออกมาจากปากของคุณธาริตสมัยที่เป็นสช
ในขณะที่เราพูดไม่ได้ว่าต่างคนต่างผิดเนี่ยเพราะขณะนั้นเนี่ยฝ่ายที่มีความชัดเจนเนี่ยคือเรื่องของการก่อการร้าย
อืม
นะครับการก่อการร้ายเนี่ยมีความชัดเจนว่า กลุ่มนปชที่เป็น hardcore เนี่ย
ครับ
อาจจะทำการที่เข้าข่ายในการกระทำความผิดเราก็ดำเนินคดีอย่างเฉียบขาด
อืม
นะครับ
ครับ
hardcore ของของนปชเนี่ยถูกดำเนินคดีสองร้อยกว่าคดี มีผู้ต้องหาสี่ร้อยกว่าคนขณะนี้เรื่องอยู่ในศาล
ครับ
นะครับเราก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ไม่ควรไปพูดเพราะว่าคดีกำลังอยู่ในศาลผิดถูกอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่เรื่องต่างคนต่างผิดเนี่ยคือเจ้าหน้าที่รัฐผิดหรือไม่เนี่ยนะครับมันมีมันมีกระบวนการที่เรียกว่า
ครับ
process ตามกฎหมายเพราะว่าวิอาญาเนี่ยกำหนดไว้ว่าถ้าจะมีการกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่รัฐกระทำให้ใครถึงแก่ความตายเนี่ยนะครับมันจะต้องผ่านการพิสูจน์โดยศาลที่เรียกว่าการไต่สวนชันสูตรพลิกศพ
ครับ ครับ
นะครับกระบวนการณณขณะนั้นเนี่ยมันยังตอบโจทย์ไม่ได้
อืม
ว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมีส่วนบกพร่องตรงนี้หรือเปล่า
อืม ครับ
แต่ว่า ดี เอส ไอ เนี่ยตั้งแต่แรกเลยในรัฐบาลที่แล้วเนี่ยนะครับขอยืนยันในสิ่งที่เราทำงานอย่างตรงไปตรงมาก็คือเราตรวจสอบพบเลยว่า
ครับ ครับ
มีเจ้าหน้าที่รัฐที่เข้าข่ายในการที่จะทำให้เสียชีวิตเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราเราเราเปิดออกมาที่สิบเอ็ดศพ
ทำให้เสียชีวิตอ่า ครับใช่
แล้วก็ต่อมาก็เพิ่มเป็นสิบสามศพแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อ่าฮะ ช่วง
จนถึงวันนี้สามสิบหกศพ
อ่าสามสิบหกช่วงที่พบสิบเอ็ดศพได้มีการรายงานให้กับทางผู้มีคำสั่งหรืออดีตนายกท่านอภิสิทธิ์ไหมครับ
ผมรายงานทุกฝ่ายเลยครับทั้งท่านครับ
แล้วแล้ว แล้วสิ่งที่ตอบกลับมาทั้งในแง่ของผู้ปฏิบัติการ หรือว่าทางนายทหารผู้ใหญ่พลเอกพลตำรวจเอกอะไรต่าง
ผมผมพยายามชี้แจงนะครับแล้วก็หลายฝ่ายก็เข้าใจ
ๆครับ
นะครับว่ามันก็ก็มีบางฝ่ายก็ก็เชิงต่อว่า ดี เอส ไอเหมือนกันว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่รัฐก็ลงไปช่วยทำงานกันมากมายแล้วทำไมจะต้องมาอยู่ในข่ายถูกชี้ว่าเกี่ยวข้องกับการตายด้วยล่ะ
อืม ครับ อืม อืม อืม
นะครับผมก็เรียนว่ามันเป็นข้อเท็จจริง
ครับ
เราคงจะบิดเบือนไม่ได้นะครับแต่ว่าไอ้ข้อเท็จจริงอันนี้มันจะถูกพิสูจน์โดยศาล
อืม
นะครับแล้วศาลก็จะเป็นคนชี้อีกทีนึงว่ามันทำไปเหมาะสมไม่เหมาะสมหรืออย่างไร
ครับ
นะครับอันนี้ก็ก็ปรากฏตั้งแต่ตอนรัฐบาลที่แล้วนะครับแล้วก็จำนวนศพก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ดี เอส ไอ ก็มีจุดยืนตรงนี้ชัดเจนครับ
ครับแต่ท่าทีในในในยุคนี้นะครับในรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยคุณธาริตเองก็ดูเหมือนว่าจะมี ความชัดเจนว่าการเสียชีวิตสามสิบหกศพเนี่ยนะครับก็มาจากเจ้าหน้าที่แล้วก็ดู
ครับ
มีคนวิพากษ์วิจารณ์นะฮะว่าพยายามที่จะตั้งธงพยายามที่จะโยงไปถึงคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพว่าเป็นผู้ที่จะต้องรับผิดชอบกับสามสิบหกศพนี้ อันนี้
ก่อนอื่นต้องคุยกันก่อนนะครับดี
ครับ
เอส ไอ เนี่ยเรา ไม่ใช่ผมนะ ถูกตั้งขึ้นมาเนี่ยจากฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติ
ครับ
สิบปีที่แล้วเนี่ยไม่มี ดี เอส ไอ นะครับแล้วก็มี ดี เอส ไอ ด้วยคาดหวังว่า ดี เอส ไอ เนี่ยจะทำงานแบบมืออาชีพแล้วก็เป็นกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมาย ดี เอส ไอ เนี่ยถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ
ครับ
ไม่ให้ทำงานตามลำพัง คดี 98 ศพเนี่ยหรือจะเป็นคดีก่อการร้ายเดิมก็ตามนะครับ ดี เอส ไอ เนี่ย จะต้องระดมคนมาทำงานสามหน่วย
ครับ
นะครับหน่วยแรกก็คือ ดี เอส ไอ เองหน่วยที่สองก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเข้ามาทำงานร่วมด้วย
ครับ
อีกหน่วยหนึ่งซึ่งไม่ค่อยพูดถึงแต่ว่าผมว่าเป็นหน่วยที่สำคัญที่สุดเลยคือสำนักงานอัยการสูงสุดซึ่งเขาเป็นองค์กรอิสระและใครก็ครอบงำไม่ได้
ครับ
สามหน่วยมาทำด้วยกันเนี่ยนะครับมันต่างจากคดีพื้นฐานชาวบ้านนะครับ
อืม
คดีพื้นฐานเนี่ยเราจะเห็นร้อยเวรพันเวรทำกันอยู่คนสองคน
ครับ
มันสามารถจะถูกแทรกแซงถูกอะไรได้ต่างๆมากมายสามหน่วยเนี่ยครับตำรวจ ดี เอส ไอ แล้วก็อัยการนายธาริตคนเดียวเนี่ยไปบงการอะไรไม่ได้เลยครับ นะครับ
ครับ
ผมผมเรียนเป็นพื้นซะก่อนว่างานของ ดี เอส ไอ เนี่ยกฎหมายกำหนดลักษณะการทำงานแบบบูรณาการหรือที่เราเราเรียกว่าสนธิกำลัง
ครับ
และที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือว่าถ้าเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ เนี่ยนะครับซึ่งมาร่วมกันทำงานทั้งสามหน่วยเนี่ยไปทำอะไรที่ไม่ชอบมาพากลหรือไปกลั่นแกล้งใครเนี่ยกฎหมายเราให้รับโทษสามเท่าของคนอื่นเพราะฉะนั้นการออกแบบ
ครับ
ดี เอส ไอ มาเนี่ยเพื่อไม่ให้ต้องการมีการครอบงำพูดง่ายๆคือตั้งธงไม่ได้แล้วเรื่องนี้ครับคุณจอมมันเป็นเรื่องใหญ่โตของประเทศนานาชาติเขาก็ดูเราอยู่ว่าเรื่องราวจะไปอย่างไร
ครับ อืมครับ
ทั้งเรื่องก่อการร้ายที่นปชถูกดำเนินคดีเรื่อง 98 ศพซึ่งเวลานี้ กลุ่มประชาธิปัตย์ผู้นำบางคนอาจจะถูกดำเนินคดีมันโกหกกันไม่ได้หรอกครับในบ้านในเมืองเนี่ยครับ
ครับ ครับ อย่างการทำหน้าที่ของของคุณธาริตเองใน ดี เอส ไอ เองมีไหมครับมีการเรียกไปคุยจากฝั่งของรัฐบาลปัจจุบันหรือมีคำสั่งหรือมีคำ เร่งรัดในมุมไหนอย่างไรมีไหมครับ
ไม่มีครับผมว่าเรื่องนี้ต้องชื่นชมรัฐบาลทั้งสองรัฐบาลนะ
ครับ
ในรัฐบาลท่านอภิสิทธิ์เป็นนายกเนี่ยท่านก็ในฐานะที่ท่านก็เป็นผู้บังคับบัญชานะครับท่านก็บอกกับผมโดยตลอดมาว่าให้ทำอย่างตรงไปตรงมานะครับแล้วก็ระมัดระวังซึ่งเราก็เรียนท่านว่าเราระมัดระวังอยู่แล้วเพราะว่าเรื่องใหญ่ขนาดนี้เราจะไปแกล้งใครช่วยใครเนี่ยไม่มีเด็ดขาด
ครับ ครับ
พอเปลี่ยนมารัฐบาลเพื่อไทยนะครับท่านนายกเองคงไม่ได้มาเกี่ยวข้องโดยตรงนะครับแต่ก็จะมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้วก็ท่านรองนายกเฉลิมที่เราพูดกันถึงอยู่เนี่ยทั้งสองท่านนี้ก็พูดกับเราตลอดเวลานะครับท่านมาประชุมท่านมาให้โอวาทต่างๆก็บอกว่าขอให้ทำงานอย่างมืออาชีพแล้วก็ตรงไปตรงมาไม่ต้องแกล้งใครแล้วก็ไม่ต้องช่วยใคร
ครับ เฉลิมครับ อืม ครับ
ก็ เรียนได้เลยว่าเราไม่เคยถูกแทรกแซงนะครับแล้วก็ทำงานด้วยความสบายใจ
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยเราทำตามระบบ
ครับ
การที่เรามีคนสามหน่วยงานมานั่งทำงานด้วยกันในรูปของคณะกรรมการสามฝ่ายเนี่ยเราสบายใจมากแล้วในที่ประชุมเนี่ยเถียงกันหน้าดำหน้าแดงพูดกันในเรื่องหลักกฎหมายอะไรต่างๆในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะครับสมมุติว่าในที่สุดแล้วเนี่ยนะจะมีการแจ้งข้อหากับใครเรื่องการตายของพลเรือน
ครับ
98 รายเนี่ยนะครับ ถ้าจะมีการแจ้งข้อหาใครและแจ้งข้อหาอะไรเนี่ยไอ้สามหน่วยเนี่ยนะครับสำนักงานอัยการสูงสุด ดี เอส ไอ ตำรวจเนี่ยต้องเห็นพ้องกันนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ใครจะไปทำอะไรได้ตามใจชอบ
ครับ
และผมเองเนี่ยนะครับในฐานะอธิบดีเนี่ยก็ไม่ได้ลงไปร่วมสอบสวน นะครับเรามีคณะพนักงานสอบสวนที่ทำเรื่องนี้อยู่โดยตรงอยู่แล้ว
ครับครับอย่างในผลการสอบสวนหรือกระบวนการการสอบสวนที่ที่ออกมาอย่างเรื่องหนึ่งที่คนให้ความสนใจซึ่งเป็นข้อมูลที่
ครับ
ท่านเองก็เคยอาจจะไม่ทราบว่าเคยให้สัมภาษณ์หรือว่ามีท่าทีอย่างไรออกมาเกี่ยวกับเรื่องของชายชุดดำในขบวนการของการต่อสู้ที่ผ่านมาเนี่ยท่านเองเคยให้ข้อมูลหรือเปล่าไม่ทราบว่าชายชุดดำเหล่านี้มาจากการฝึกของเสแดงนะครับแล้วก็ออกมาเป็นผู้ที่สังหารพลเอกร่มเกล้า
ครับ ครับ ครับ
ข้อมูลนี้ยังคงเป็นข้อมูลที่ยืนยัน
เอ่อ เรื่องเรื่องนี้เรื่องนี้ยืนยันได้ว่าสำหรับผมเองเนี่ยไม่ได้พูดแน่
ครับ
นะครับแล้วเรื่องชายชุดดำเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่าก็จะมาวิพากษ์วิจารณ์อะไรกันมากมาย
ครับ
เรียนอย่างนี้ก่อนนะครับในสำนวนก่อการร้ายที่ที่มีการฟ้องศาลไปแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ อ่า ครับ
สำนวนเนี่ยมันไม่ได้พูดถึงชายชุดดำหรอกแต่ว่ามันพูดถึงว่าการการที่มีการใช้กำลังเข้ามาก่อให้เกิดความเสียหายกันเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสามฝ่าย
มันพูดก่อการร้ายแล้วฮะ
ฝ่ายที่หนึ่งก็คือฝ่าย hardcore ของนปช
ครับ
นะฮะซึ่งมีการติดอาวุธใช้กำลัง อีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งก็คือทหารกับตำรวจ
ครับ
และอีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายกองกำลัง ซึ่งมันไม่บอกฝ่ายชัดเจนว่าคือใคร
อือฮึ
นะครับพวกนี้ก็สอดแทรกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ
มีปรากฏตามคลิปตามภาพเป็นบางครั้ง
ครับ
นะครับ เราไม่ได้ใช้คำว่าชายชุดดำ
อืม
นะครับ แต่ว่าเอาละจะเรียกว่าชายชุดดำหรือเรียกกองกำลังไม่ทราบฝ่ายก็แล้วแต่แต่ถามว่าบริบทของมันเนี่ยมันมันเกี่ยวกับอะไร
ครับ
เราเองทาง ดี เอส ไอ ซึ่งทำงานร่วมกับอัยการแล้วก็ร่วมกับตำรวจเนี่ยก็ไม่เคยชี้นะครับว่าชายชุดดำเนี่ยไปฆ่าใครหรืออะไรยังไง เราบอกแต่เพียงว่ามันมีกองกำลังไม่ทราบฝ่ายอันนี้อยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็ขณะนี้ก็พยายามจะ ผมว่ามันเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่พยายามจะแก้ตัวกันแล้ว
อืมครับ
นะครับ เพราะว่าขณะนี้ดูเหมือนว่าทาง จากการชี้ของศาลในคดีแรกเนี่ยในพันเนี่ยนะครับที่ชี้ออกมาเนี่ย
อ่าในพานคำกองครับ
ศาลก็บอกว่าเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐคือฝ่ายทหาร แต่ว่าศาลก็บอกไปอีกว่าฝ่ายทหารทำตามคำสั่งสอช
อ่าครับ
ก็ดูเหมือนว่าเรื่องเนี่ยมันจะไปโฟกัสที่สอช
อือฮึ
ว่าใครสั่งใครอะไรก็บริบทก็เข้าใจกันได้ว่าคือท่านสุเทพท่านอภิสิทธิ์ก็ว่ากันไป
อ่า ครับ ครับ
มันก็เริ่มมีกระบวนการที่พยายามจะ
ครับ
ดึงข้อเท็จจริงหรือแก้ตัวกัน
แต่การพูดอย่างนี้เอาการเอาผลการสอบสวนมาพูดอย่างนี้เหมือนกับมีการพยายามที่จะชี้ไปที่ว่าคนที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้หรือการทำให้เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบแปดศพต้องตายก็คือคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพ มันจะออกมาในลักษณะนี้ไหมฮะ
ผมไม่ใช่จะไปยกเรื่องของคอปนะแต่ก็อยากจะบอกว่ารายงานของคอปบางส่วนนะเอาโอเคอาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์เลยก็แล้วแต่แต่ว่าบางส่วนก็ได้พูดถึงในเรื่องนี้ด้วยซึ่งก็สอดคล้องกับข้อเท็จจริง
ครับ
นะครับคอปบอกว่า มันมีการตายเกิดขึ้น
ครับ
แล้วการตายเกิดจากเจ้าหน้าที่รัฐเพราะฉะนั้นเมื่อมันไม่ใช่เป็นการตายจากเหตุสุดวิสัยหรือเหตุธรรมชาติฟ้าผ่าน้ำท่วมอะไรอีกเรื่องหนึ่งแต่มันเกิดจากการตายของการกระทำของมนุษย์ด้วยกัน
ครับ
อย่างนี้มันต้องมีผู้รับผิดชอบเช่นเดียวครับในการดำเนินคดีเนี่ยเราดำเนินคดีขณะนี้เราเห็นแล้วว่าเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยวข้องมีสามสิบหกศพเราชี้เองไม่ได้เราก็ส่งศาลให้ศาลไต่สวนเพื่อศาลชี้และเมื่อศาลชี้มาว่าเกิดจากการถูกคนอื่นทำให้ถึงแก่ความตาย
ครับ ครับ
มันจะไม่มีคนรับผิดได้อย่างไรคุณจอม โดยบริบทของกฎหมายมันต้องมีคนรับผิด
ครับ
แต่คนรับผิดจะเป็นใครเนี่ยก็ต้องเอากฎหมายมาเปิดกลางกัน
ครับ
ก็เหมือนกับที่ท่านอธิบดีศาลอาญาคนปัจจุบันท่านมาบอกว่าเออเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยโดยเฉพาะฝ่ายทหารเนี่ยเขาได้รับการคุ้มครองตามมาตราเจ็ดสิบของประมวลกฎหมายอาญาเพราะว่าเขาทำตามคำสั่งเจ้าพนักงานศาลก็บอกแล้วว่าการที่ทหารใช้กำลังเนี่ยเพราะทำตามคำสั่งของสอช
ครับ ครับ
เพราะนั้นมันก็มันก็ต้องไปดูต้นตอที่สอช
ครับ
และสอชมีใครล่ะนะครับใครเป็นคนออกคำสั่งใครเป็นคนสั่งการในเรื่องนี้ก็ต้องว่ากันไป
ซึ่งนั่นหมายถึงก็
มันก็ดูประหนึ่งว่ามันโฟกัสไปที่ผอสอช
อ่า ครับ
กับท่านนายกอดีตนายกที่ตั้งสอช
อืม
ครับ
แต่ท่านเองก็แต่คุณธาริตเองก็อยู่ในสชด้วยดังนั้นก็จะมีส่วนรับผิดชอบด้วยไหม
คนที่อยู่ในสอชเนี่ยนะครับมันมีถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยประมาณสักห้าสิบคน
ครับ อือฮึ
ซึ่งมันมาจากเกือบทุกกระทรวงทบวงกรม
อืม
ปลัดกระทรวงแม้แต่อัยการสูงสุดก็อยู่
ครับ ครับ
ผมก็อยู่นะครับถามว่าเอาละไม่ต้องพูดถึงคนอื่น
อ่าครับ
ช่วงนั้นนายธาริตก็ดูออกทีวงทีวีอะไรต่างๆผมรับผิดชอบในส่วนคดีพิเศษ
อืม
คือเรื่องก่อการร้าย
ครับ
เรื่องการลักอาวุธทหารอะไรต่างๆผมรับผิดชอบในส่วนของผม
อือฮึ ครับ
แต่ว่าผมไม่ได้ลงไปรับผิดชอบไม่ได้แก้ตัวนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ลงไปรับผิดชอบในเรื่องการจะกระชับพื้นที่ขอคืนพื้นที่อันนั้นมันเป็นเรื่องของของส่วนยุทธการ
นะฮะ อืม ครับ
ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวกับความรับผิดชอบของผมแล้วผมเชื่อว่ากรรมการอีกสัก สี่ในจำนวนห้าสิบคนเนี่ยสี่สิบห้าคนเนี่ยเขาก็ทำเรื่องของเขาอะต่างคนต่างก็เรื่องของเขา
ครับ อือฮึ
แต่ส่วนที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องการ
ครับ
ใช้กำลังอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นอีกบริบทหนึ่ง
อืมครับครับช่วงที่เป็นกรรมการในสอชเนี่ยได้มีการเตือนไหมครับว่าการจะ สั่งกำลังออกมา สลายการชุมนุมแบบนี้เนี่ยความสุ่มเสี่ยงที่จะนำไปสู่การสูญเสียชีวิตของประชาชนเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้ได้มีการเตือนผอสอชไหมฮะในช่วงนั้นที่คุณธาริตเป็น
ในสอชเนี่ยนะครับกรรมการเนี่ยหนึ่งไม่ได้มีการลงมติ
ครับ
นะครับสิ่งที่สิ่งที่กรรมการทำกันอยู่เนี่ยก็คือกรรมการใหญ่เนี่ยที่เข้ากันเป็นคนเป็น
อือฮึ ครับ
ห้าสิบหกสิบ คนเนี่ยก็จะมีลักษณะของการ ประเมินสถานการณ์ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วก็ประเมินสถานการณ์ที่จะไปข้างหน้าว่าอย่างไร
ครับ อือฮึ
นะครับหลังจากประเมินกันเสร็จเนี่ยมันจะมีการประชุมอีกชุดหนึ่งที่เราเรียกว่าฝ่ายยุทธการฝ่ายยุทธการเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่กำหนดการใช้กำลังและ
ครับ
มาตรการอะไรที่เราเรียกว่าจากเบาไปหาหนักหรือว่า เคลื่อนกำลังคนที่ไหนอะไรอย่างไรเนี่ยจะเป็นฝ่ายยุทธการ
ครับ
ผมตอบไม่ได้เพราะผมเองเนี่ยในช่วงที่ทำงานในสอชเนี่ยผมไม่เคยถูกกำหนดหรือเข้าประชุมฝ่ายยุทธการเลย
อืมครับ
ก็ตอบไม่ได้
มีคำถามเข้ามานะครับบอกว่าชายชุดดำสรุปแล้วเนี่ยมีจริงใช่ไหมครับตั้งแต่สำนวนแรกจนกระทั่งถึงตอนนี้และสอดคล้องกับทางที่ขอปออกมามา มารายงานผลการค้นหาความจริงด้วยไหมฮะ
ในสำนวนก่อการร้ายเนี่ยนะครับเราไม่ได้เรียกชายชุดดำนะครับเราเรียกว่ากองกำลังที่ไม่ทราบฝ่ายแต่ถ้าจะอุปมาว่านี่คือชายชุดดำก็ก็ก็ได้
ครับ อืม อืม ครับ ครับก็มีคนให้กำลังใจมาในการทำงานนะครับ
ครับ
อ๋อมีให้กำลังใจเหมือนกัน <laughs> คือจะอยากจะมอบกุหลาบให้มีเจ้าหน้าที่ที่ทำคดีใหญ่ๆเนี่ยทำอย่างไรถึงจะ ทำคดีอย่างมีประสิทธิภาพ หรือไม่นะครับอันนี้ก็คือเหมือนคดีที่สำคัญสำคัญที่ควรสนใจ
สิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งที่เราออกแบบเนี่ยนะครับเราออกแบบก็คือว่า
ครับ
ดี เอส ไอ เนี่ยเราอันที่หนึ่งเมื่อกี้เรียนไปแล้ว
อือฮึ
เราจะไม่ทำงานตามลำพัง
อืม
เราก็เรื่องคดีใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับเราทำกันสามฝ่าย
อือฮึ ครับ
มีฝ่ายตำรวจมี ดี เอส ไอ นะครับแล้วก็มีสำนักงานอัยการสูงสุด
ครับ
จะคิดอ่านทำอะไรจะไปแจ้งข้อหาใครสอบสวนทางไหนเนี่ยเราหารือกันแล้วก็มีมติก็ถกเถียงกันนะครับแต่ว่าก็เอาเสียงข้างมากมาว่ากัน
ครับ
อันที่สองเนี่ยนะครับเราไม่มอบสำนวนให้ใครคนใดคนหนึ่ง ลักษณะที่เราเรียกว่าร้อยเวรในโรงพักเนี่ยไม่ใช่
ครับ
เราทำในรูปของคณะกรรมการ คนที่มาทำเรื่องนี้ครับ 98 ศพหรือแม้แต่เรื่องก่อการร้ายที่นปชถูกดำเนินคดีเนี่ย
ครับ
เราใช้คณะพนักงานสอบสวนเยอะมากนะครับสามหน่วยเนี่ยอัยการเนี่ยประมาณสิบท่าน
ครับ
นะครับตำรวจก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คน ดี เอส ไอ ก็ สามสิบถึงสี่สิบ คนรวมกันแล้วเนี่ยเกือบร้อยคน
ครับ
นะครับทำในรูปชุดใหญ่เลยที่ทำงานเรื่องนี้จุดนี้แหละครับเป็นจุดแข็งของของคดีพิเศษที่เราถือว่าจะถูกครอบงำไม่ได้
ครับ ครับ
ครับ
ครับสรุปแล้วคดี เก้าสิบแปด ศพเชื่อว่าจะสามารถหาผู้ที่รับผิดชอบต่อความตายของประชาชนกลุ่มนี้ได้ไหมครับ
ผมว่ามันต้องขึ้นกับตามข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย
ครับ
นะครับขณะนี้ก็มีเสียงพูดกันนะหลังจากที่ศาลอาญาได้ มีคำสั่งในการไต่สวนเหตุการณ์ตายของรายแรกคือในพันคำกองเนี่ยนะครับออกมาแล้วเนี่ยเพราะว่าศาลบอกว่าในพันเนี่ยตายจากอาวุธปืนของฝ่ายทหาร
ครับ ครับ
และศาลก็บอกต่อไปอีกว่าเพราะทหารทำตามคำสั่งสอช
ครับ
เราก็มาดูต้นตอกันแล้วว่าสอชเนี่ยคือใครอย่างไรเรื่องมันก็หนีไม่พ้นที่จะต้องพูดไปถึงผอ.สอชแล้วก็ท่านนายกที่ท่านมอบหมายตั้งผอ.
ครับ อ่า ครับ
สอช
อือฮึ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็คงเป็น เรื่องที่จะต้องว่ากล่าวกันในศาลต่อไป
อืม ครับ
คดีเนี่ยครับเหตุการณ์ตาย 98 ศพเนี่ยมันไม่จบชั้น ดี เอส ไอ หรือชั้นอัยการหรอกมันต้องจบโดยศาลแน่นะครับว่าจะเป็นอย่างไรแล้วก็ในที่สุดมันต้องมีผู้รับผิดแน่
ครับ อืม ครับ อืม
นะครับเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ตายที่เกิดจากการกระทำของบุคคลด้วยกันนะครับ
ครับ ทีนี้ ทีนี้จะ จะอธิบายกับทางแน่นอนประชาธิปัตย์หรือคุณอภิสิทธิ์หรือคุณสุเทพอย่างไรว่านี่คือ นี่คือการพูดตามกระบวนการของการสอบสวนแล้วศาลก็จะต้องไปในทางแนวนี้ แต่ว่าเขาก็คิดว่านี่คือการตั้งธงที่จะทำอย่างไรก็ตามที่จะให้คุณอภิสิทธิ์หรือคุณสุเทพเข้าคุกให้ได้
เออ ไม่ใช่ตั้งธงแล้วครับมันก็เป็นเรื่องตามเรื่องของมันนะครับ
ครับ อือฮึ
ผมถามว่าฝ่ายนปชเนี่ยถูกกฎหมายพิเศษเนี่ยโดย ดี เอส ไอ อัยการแล้วก็ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีไป
ครับ
สองร้อยสามสิบสี่ คดี มีผู้ต้องหา สี่ร้อย กว่าคน
อือฮึ
นะครับนั่นคือคดีอีกฟากหนึ่ง
อืม
แล้วก็อีกฟากหนึ่งนี่นี่เป็นคดีแรกนะครับ
ครับ
เพิ่งเริ่มต้นคดีแรกเนี่ยก็ดูเหมือนจะบอกไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วนี่คือสิ่งที่ยืนยันว่าไอ้สามหน่วยงานมันมาทำกันภายใต้คดีพิเศษเนี่ยทำงานอย่างมืออาชีพแล้วก็เสมอภาคครับ
ครับ อืม ครับ
เสมอภาคก็คือว่าใครทำอะไรไม่ถูกต้องก็ต้องรับผิดชอบในส่วนของตน
อือฮึ ครับ
นี่คือนี่คือสิ่งที่เป็นความเป็นจริงแล้วก็เป็นข้อกฎหมาย
ครับ ใน ในความเป็นข้าราชการที่ต้องทำงานอยู่ในท่ามกลางความขัดแย้งแบบนี้นะครับ แล้วก็พอเปลี่ยนขั้วกันไปทีเราก็ถูก ผลักไปทีต่างๆเหล่านี้เนี่ย มีความ ทุกข์ไหมครับ มีความลำบากใจไหมครับ แล้วก็จะอยู่ในสภาพนี้ได้อย่างไร
มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่
ครับ
กฎหมายมันมันเป็นอย่างนั้นพอดีผมเรียนอย่างนี้ครับ
อืม
ทำไมทำไมเรื่องเจ้าหน้าที่รัฐทำให้ตายแล้วก็ท่านอภิสิทธิ์กับท่านสุเทพเกี่ยวข้องเนี่ยไม่พูดตอนนั้น
อืม
ไม่พูดตอนรัฐบาลนั้น
ใช่ครับ
เพราะว่ามันยังพูดไม่ได้
อือฮึ
เนื่องจากกฎหมายเนี่ยวิอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยเขาบอกว่าต้องให้ศาลไต่สวนแล้วชี้ซะก่อนนะ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยมันก็มุ่งไปดำเนินคดีกับฝ่ายนปช สองร้อยสามสิบสี่คดีผู้ต้องหาสี่ร้อยคน
อืมครับ ก็เลยไม่มีประเด็นหรือคำพูดที่บอกว่าการเสียชีวิตของ สิบเอ็ด ศพหรือ สามสิบหก ศพมาจากเจ้าที่รัฐ
จากสชไม่มีเพราะต้องรอให้ศาลไต่สวนแต่ผมเนี่ยนะครับในฐานะเป็นอธิบดีเนี่ย
อ่า ครับ
ผมได้ไปรายงานกับท่านนายกอภิสิทธิ์และท่านสุเทพแล้วว่าขณะนี้เราพบเบื้องต้น
อ่า ครับ
สิบเอ็ด
และแม้
ต่อมาก็เป็น สิบส
ครับ
แล้วก็เนี่ยขณะนี้ก็ไปจนถึงสามสิบหกศพ
แม้แต่นายทหารระดับพลเอกบางท่านก็ไปรายงานด้วยใช่ไหม
ผมไปชี้แจงหมดครับว่าเป็นอย่างนี้เราก็ไม่ได้
อ่าฮะ แล้วก็เขาเขาเขาก็บอกว่าดำเนินการต่อไปหรือยังไงหรือว่า
เขาก็บอกดำเนินการต่อไปก็รับทราบอยู่ว่าว่าเป็นอย่างไร
ให้ หรือให้หยุดการสอบสวนในชั้นพนักงานไป
อ๋อไม่ไม่มีหรอกครับก็อาจจะมีบ้างนะครับคนที่มากันนัดกันแหนพูดบอกให้
ครับ
ดี เอส ไอ ไม่เห็นใจการทำงานเลย
อืม
นะครับผมบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องเห็นใจไม่เห็นใจเราเป็นหน่วยบังคับใช้กฎหมายก็ทำตามบริบทของเรื่องอ่ะ
ครับ อือฮึ
แล้วผมยังบอกเลยบอกว่า ในการไต่สวนของศาลเนี่ยนะครับศาลก็จะดูว่าเหตุการณ์ตายเกิดจากอะไร มันเป็นความจำเป็นตามกฎหมายที่ทุกฝ่ายต้องรักษาสิทธิ์
ครับ
คำว่ารักษาสิทธิ์ก็คือว่าจะต้องเข้าไปชี้แจงต่อศาล นะครับว่า
ครับ
ที่ที่ทำให้เกิดการตายเนี่ยเพราะอะไร
ครับ
นะครับเช่นเอายกตัวอย่างสอชโดยอดีตท่านผู้ใหญ่ทั้งสองท่านเนี่ยนะครับท่านมาเกี่ยวข้องกับสอชเพราะออกคำสั่งท่านออกคำสั่งเพราะอะไรล่ะ
อืม
นะครับท่านมีความจำเป็นต้องป้องกันบ้านเมืองเกิดภาวะวิกฤตอะไรก็ว่าไปแต่ปรากฏว่าในการไต่สวนของศาลซึ่งเรื่องนี้ผมไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนนะครับ
อืม ครับ อือฮึ ครับ
ไม่มีฝ่ายผู้นำสอชเนี่ยเข้าไปในคดีเลย
คือคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพ
ไม่เคยครับ
ไม่ได้ไปให้ปากคำหรือ
ในคดีเลยในคดีที่ศาลไต่สวน
ในคดี อ่าในการไต่สวน
ทั้ง ทั้งที่กำลังไต่สวนอยู่แล้วก็ที่กำลังจะนัดอ่านกันอย่างมากมายเนี่ยนะครับก็ไม่มีเลย
ครับ อืม
ในคดีวิสามัญฆาตกรรมเนี่ยผมยกตัวอย่างในคดีที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเราเกือบทุกวันเนี่ยนะครับตำรวจยิงคนร้ายตายเนี่ยเวลาขึ้นศาลไต่สวนเนี่ยนอกจากฝ่ายผู้ตายคือญาติผู้ตายเนี่ยเขาจะเข้ามาเป็นพยานในคดีว่าลูกเต้าเขาถูกยิงตายแล้วเนี่ยนะครับตำรวจก็จะต้องเข้าไปในคดีด้วย
ครับ ครับ
เพื่อให้ศาลเห็นว่าทำเพราะอะไรยิงเพราะอะไรมันมีเหตุอะไรยังไง
ครับ
ศาลก็จะได้มีบริบทว่าที่ต้องมีการวิสามัญฆาตกรรมเพราะอะไร แต่ไอ้คดีเรื่องนี้ซึ่งเป็นคดีใหญ่ของบ้านเมืองมากเนี่ยนะครับปรากฏว่าอัยการเนี่ยนะครับซึ่งเป็นผู้ร้องเนี่ยสืบฝ่ายเดียวเลย
อืม ครับ อือฮึ
นะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าอ้าวแล้วคนที่เกี่ยวข้องกับสอชเนี่ยทำไมไม่เข้ามาในคดี
อืม อืม
เรื่องนี้ผมได้พูดแล้วกับรัฐบาลที่แล้ว
ครับ
ในฐานะที่เราก็เป็นเจ้าหน้าที่รัฐคนหนึ่งแล้วก็ทำงานก็ก็อยากจะบอกว่าเราทำงานอย่างเป็นกลางเนี่ยนะครับเราก็พูดเรื่องนี้แล้ว
อืม อ่าครับ ฮะ
ก็ไม่มีแล้วเห็นไหมครับว่าในที่สุดเนี่ยคดีในในในคำเนี่ยก็ออกมาในพันเนี่ยก็ออกมาเลยว่า
อ่า ครับ อ่า
ทหารเนี่ยใช้อาวุธตามคำสั่งสอช
อืม ครับ
ซึ่งมันควรจะมีบริบทต่อไปอีกว่าแล้วสอชสั่งเพราะอะไร
อือฮึครับครับ
แต่ปรากฏไม่เกิดเลย
อืมครับ
ไม่เกิดเพราะว่าศาล ขอโทษนะครับใช้คำว่าไต่สวนฝ่ายเดียวเลย
อืม
อีกฝ่ายหนึ่งที่ที่น่าจะเล็งเห็นได้ว่าตนเองจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยไม่เข้าไปในคดีเลย
ครับ แต่ว่าโอกาสที่จะเข้าไปให้คำชี้แจงในศาลในกระบวนการต่อไปก็ยังมีอยู่ใช่ไหม
ก็มีครับแต่ว่าพอไปถึงในศาลเนี่ยมันก็จะมีปัญหาต่อเลยครับคุณจอมว่าแล้วทำไมในชั้นไต่สวนเนี่ยไม่เข้ามาตั้งแต่แรก
โอกาสมัน คือ อ่าครับ
ทำไมไปโผล่ตอนหลัง
อืมครับ
นี่นี่เป็นเรื่องที่กฎหมายให้สิทธิ์นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์ตรงนี้กันซึ่งซึ่งผมก็ดูมันแปลกๆอยู่เหมือนกัน
ครับ อืมครับเอาละครับก็คงมีหลายๆกำลังใจนะครับส่งมา
ไม่เป็นไร
ฝากไว้ <laughs> ฝากไว้เพื่อจะเป็นกำลังใจต่อเหมือนกันนะครับแล้วก็เชื่อว่าคดีนี้ก็น่าจะนำข้อเท็จจริงกลับมาสู่สังคมได้นะครับวันนี้เวลาหมดแล้วขอบพระคุณท่านมากที่ร่วมรายการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงคืนนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมและก็ขอบพระคุณทุกสายมีหลายๆคำถามที่ไม่ได้ตอบนะครับเพราะว่าเวลาค่อนข้างจะจำกัดมากนะครับท่านธาริต เพ็งดิษฐ์ผมจอมเพชรประดับคืนนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ